สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Chicken Valor นะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าช่วงนี้ใน ROV ไม่มีอะไรกระแสแรงไปกว่า Valor Pass ซีซั่นที่ ยี่สิบแปด ครับ และวันนี้เราก็จะมาพูดถึง Valor Pass ซีซั่นนี้กันครับ โดยซีซั่นนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด สอง เดือนนะครับ โดยภารกิจ Valor Pass จะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะครับจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ โดยซีซั่นนี้จะมีทั้งหมด เก้าสิบ เลเวลนะครับ โดยของรางวัลในเลเวลที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นตีมี่นะครับผู้พิทักษ์แห่งราศีเมถุนนะครับ เป็นสกินแนวกรีกนะครับ เป็นหนึ่งในสกินจากราศีที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็สวยใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าไม่มีเอฟเฟกต์เสียงนะครับ แล้วก็อย่างที่ได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับเลเวล ยี่สิบ ก็เป็นสกินของทิวเลนนะครับ เป็นสกินชุดเกราะมังกรไฟนะครับ เป็นสกินเซตมังกรที่เข้ามาล่าสุดเลยนะครับ โดยมีเอฟเฟกต์สกิลแล้วก็เอฟเฟกต์เสียงนะครับ ลักษณะของสกิลก็จะเป็นคลิปๆอย่างนี้นะครับ ตามรูปแบบของรุ่นพี่ที่เข้ามาก่อนหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟลอเรนติโน ลูอี้ แล้วก็อีก สองสาม ตัวนะครับที่ผมนึกไม่ออกนะ ใบหน้านี่ถือว่าหล่อเลยนะครับ ทิวเลนมานี่หล่อทุกสกินเลยนะครับ ส่วนเลเวล สามสิบ นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยสกิน heroic ของ เด็กสตรานะครับ เป็นสกินชุดนอนเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นสกิน heroic ของลูอี้นะครับ ซึ่งเป็นสกินสีม่วงอันนี้นะครับ อันนี้ในเลเวล สามสิบ นะ อีกอันก็เป็นสกินของทอนนะครับ เป็นสกิน Soldier Fortune นะครับ สกินนี้สวยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็ควรมีเลยนะครับ ของรางวัลที่ให้เราเลือกนะครับในเลเวล สามสิบ ชิ้นสุดท้ายก็เป็นสกิน heroic ของลินดิสนะครับ เป็นสกินนี้เลยนะครับ ในสายตาผมก็เฉยๆนะครับ ต่อมาของรางวัลในเลเวล สี่สิบ นะครับ เลือกฮีโร่หนึ่งจากสี่ตัวนะครับ ตัวแรกก็เป็นซาต้านะครับ แน่นอนครับว่าสกินเขาเข้ามาใหม่ในซีซั่นนี้ ถ้าใครยังไม่มีซาต้าเนี่ย ก็สามารถรอเลือกได้ในเลเวล สี่สิบ นะครับ ตัวที่สองที่ให้เราเลือกนะครับ ก็เป็นตีมี่นะครับ ก็มีสกินใหม่เข้ามาก็ต้องให้เลือกอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีนะ แต่ผมไม่มีนะครับ ผมก็ไม่เลือกด้วยนะครับ และอีกตัวที่ไม่ค่อยจะเข้าพวกกับซีซั่นนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่มีสกินมาใหม่นะ ก็คือคิวเลนนะครับ เป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ให้เราเลือกในเลเวล สี่สิบ นะครับ และตัวสุดท้ายที่ให้เราเลือกในเลเวล สี่สิบ ก็เป็นทิวเลนนะครับ แน่นอนว่าสกินมาใหม่เหมือนกันนะครับ เหมือนกับสองตัวก่อนหน้านี้นะครับ ผมน่าจะเลือกทิวเลนนะครับ เพราะผมไม่มีนะฮะ ต่อมาเป็นของรางวัลเลเวล ห้าสิบ นะครับ นั่นก็คือมาลอตนะฮะ เป็นมาลอตอีวิลโชกุนนะครับ สกินระดับ Legend อันนี้ผมมีแล้วนะ ตัวที่สองที่ให้เราเลือกในเลเวล ห้าสิบ นะครับ เป็นสกิน Legend ของอลิสนะครับ ซึ่งเป็นสกินที่ เข้ามาล่าสุดของอลิสเลยนะครับ เมื่อหลายเดือนก่อนนะ ไอ ดี นี้ผมก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมก็คาดว่าน่าจะเอาอลิสเหมือนกันนะ กำลังลังเลอยู่นะครับ และสกินสุดท้ายของเลเวล ห้าสิบ นะครับ ก็เป็นสกิน Legend ของซูก้านะครับ ซึ่งทำให้ผมลังเลกับอลิสนะครับ ตัวนี้ผมก็อยากได้มานานนะครับ แต่ว่าผมเคยได้อีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ แต่ ไอ ดี นี้ยังไม่มีนะครับ ก็ขอคิดดูก่อนนะครับ และแน่นอนครับของรางวัลในเลเวล หกสิบ ก็เป็นสกิน Limited สกินใหม่ล่าสุดของซาต้านะครับ เป็นสกินสมาชิกสภาแห่งดวงดาวนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าใครเปิดล่วงหน้าก็สามารถทดลองได้เล่นฟรีนะครับ เจ็ด วันนะฮะ เอาไปบินโชว์เพื่อนๆได้ก่อนใครนะครับในเกม ต่อมาในเลเวล เจ็ดสิบ นะครับ เราก็จะได้อีโมจิของทิวเลนนะครับ เลเวล แปดสิบ ได้ท่าเต้นของทิวเลนนะครับ เลเวล เก้าสิบ ได้ภาพโปรไฟล์ของตีมี่นะครับ อย่างที่ หน้าเพจหลักเขาได้ประกาศของรางวัลออกมานะครับ และนี่ก็คือ Valor Pass ซีซั่นที่ ยี่สิบแปด นะครับ Double Wings of Athanor นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีกิจกรรมใหม่ๆ ผมจะได้มาเล่นให้ทุกคนได้ดูแบบนี้กันครับ แล้วเจอกันใหม่กิจกรรมหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ